มานี่แหละถ้าติจัดระเบียบไหมครับ ติดต่อไปแล้วครับเฮียตอบมาแล้วครับ
เงินยังไม่เข้าเลยข้างล่างยังไม่เข้า
อ่ะเดี๋ยวผมเห็นเด็กกันเนอะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวคิดเด็กก่อน
เอา สาวใหญ่ไปเล่น สาวใหญ่ไปเต้น ให้จ้าอีกสักครู่นะครับจะเพิ่งหนีไปไหนนะครับรีบเข้ามานะครับอาจารย์เราจะปล่อยเลขชุดงวดวันที่ 1 ธันวานะครับ เป็นของขวัญวันปีใหม่ในงวดที่3งวดที่3งวด1ได้แค่วิ่งรูด 0 งวดที่2เข้าเต็ม
โอ้โห ยืนยันมาแล้วว่า7นี่ โอกาสมาสูงครับ500,000% เพราะยืนยันมาว่า ใครชอบลอตเตอรี่งวดนี้หลัก7ดึงเอาเหมือนหลด
รู้เจ็ดมาแน่นอน
เพราะว่างวดนี้หนึ่งลอตเตอรี่แพงแน่นอนของอั้นระเบิดเถิดเทิงอั้นอยู่แล้วพร้อมที่จะถือได้เป็นเพราะมึงแหละเลขอั้นนะถ้ามึงเลยปะเนี่ย เลขอั้นมันเป็นเพราะเจ้ามือด้วยมันเพราะอาจารย์หรืออาจารย์มันเป็นคนสั่ง ที่จริงอ่ะว่าเป็นอย่างนี้ที่ว่าขั้นดีให้เนี่ยตอนแรกอาจารย์ว่าที่ให้วันที่หาผมนี่เพราะว่าอย่างไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะยังที่ให้โม่นะ
เดี๋ยวมันหมดก่อนวะ
ก็แล้วว่าเป็นอย่างสไตล์เฮาให้ไปพร้อมกันเนี่ยรวยพร้อมกันรวยแต่ผู้เดียวกับว่าเจ๊ดอก
ไม่มีกัก
ไม่มีกักนะครับแล้วก็เดี๋ยวยืนยันแล้วปั๊บ เก้า หนึ่ง โอ้หนึ่งกับเด่นว่ะ โคตรเจ็ดมาอีกแล้ว แปดมาอีกแล้ว เก้ามาเนาะ
ว่าจะมาเหมือนแรกมาจะมา
วิ่งเจ็ดนี่มาเลยครับเจ็ด
มาเมื่อไหร่ มาเมื่อนี้
เดี๋ยวนะผม
พวกคนรถแรง
ลงดีก่อน วิ่งเจ็ดนี่มาเลยก็จะเป็นเจ็ดเอาใส่เขาเป็นยังไง หรือคือซื้อได้นี่ มันจะที่เอาเจ็ด เจ็ดเก้าเม็ดเดียว
มาแล้วนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเลขมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางเป็นเรื่องสมมุติของพวกเราทั้งหมดนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน1 16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ตัวแรกเลย79 97โจเดอร์โจเดอร์นี่ได้ก้อนมูเลยได้นี่ได้ก้อนของพี่
ทำนะครับ
ตัวต่อมา7เดี๋ยว ผมกำลังนึก
เอาก่อนนะ
กำลังคิดว่าจะเอาตัวไหนมา มันชนกันระเบิดเถิดเทิง เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง
ใจเย็นๆครับใจเย็น
รอเด้อ
เลขดีต้องรอ
โอเค
เตรียมสมุดมาจดเลยนะครับจดเลขอาจารย์
นำจำนวน
หวยออกวันแรกอาจารย์ให้เลยนะครับเลข
เอาเตรียมตัวจดนะครับเด้อจดยัง
นะครับเตรียมปากกามาครับ
โอเค
ได้ก่อนใครนะครับ
โอเค76
7 6 7 6 7 6 7 9 7 6
เนี่ยผมกันครับหัวไปครับ เรียกอะ69
6 9
ตัวสุดท้ายเป็น71
7 1
มีแค่4คู่ ชุดเน้นเราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ตัวแรก79
9
79นะครับ
76
7 6 6 9
69 แล้วก็71
7 1
71นะครับ
เนี่ยครับหลักสุดท้าย
เม็ดเดียว 7997 นะครับ
พยายามสังเกตทุกงวดเลขมันออกตำแหน่งไหน ทุกงวดมัน491มันอยู่ไหน บัตรที่นี่3ตัวก็จะมี796
796ครับ3ตัว
แล้วก็791
791
นี่มาอีกแล้ววะ
เอาครับเป็นแค่แนวทางนะครับ
มันคือไป เดี๋ยวนะ มันออกอย่างก่อนเมื่อนี้ก็ออก79บ่
07 097
บ่เขาให้เลขตัวเก่าไปนี่
เอาละ
ผมให้เลขตัวเก่าอ่ะ มันออกได้อยู่เนาะ
เข้าได้
เกี่ยวหรอครับอาจารย์
เบื้องเลขไปเบื้องเลขมาเอามันเป็นเลขเดิมนี่
ไม่เกี่ยวหรอก
เนาะออกได้คือเก่า
อาจารย์
เนาะ
ปู่ให้มาแล้ว
ผู้ให้มายาแล้วก็เดี๋ยวจะรอยืนยันอีกเดี๋ยวผมแก้หมดแล้วผมจะจุดธูปแล้วผมจะมายกมือแกแลให้คือเก่างวดนี้ที่มันมั่นใจว่ายังดอกจุดธูปแล้วผมจุดได้519มันก็มาชวนเฮาผมก็91อย่างเดียวแล้วยังว่าฝันเห็นบักกุ้งมาดิโอ้ยบัดนี้ บักกุ้งยังงงอยู่มึงเอากูมาอย่างพนันมึงเป็นคนดังในเพื่อนเนาะ กะงวดนี้ขันจุดธูปแล้วได้ มาชนอีก
จบเลย
แต่ว่าธูปนี่ทาเบิ้งในไหลผมยกมือแกแดงแกแดงให้ดอกนะครับ เพราะว่าธูปผมจะว่าได้จนก็มือไล่สดมือสุดท้าย พองวดเมื่อกี้พอยอมหลุดได้กับมี519ผมก็ว่าอยู่ตลอดว่ามันปนกันขนาดเนี้ย จงมันไม่อย่างกับเมียนนั่นเลยนะครับเลขงวดนี้เมเฮ็ดได้7997ตัวเดียวตัวเดิมนะครับเนาะ มันออก251097เนาะ เอา บัดนี้ผู้ใดมากเจ็ดหยัง ผู้ใดมากนอกจากนี้72 78ผู้นี้ก็สามารถซื้อได้เด้อครับเด้อถ้าชุดเต็ม รูดเจ็ดแล้วเนาะครับเนาะ
เอาเงินมาให้ค่าเลขกันลูก
อะไรก็เป็น ทวนเลขอีกครั้งนะครับ16 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7 79 76 69แล้วก็71 3ตัวมี796กับ791นะครับเลขมีแค่4คู่ห้ามตัดออกนะครับซื้อเมื่อก่อนจะตัดผู้ใดตัดออกไม่เป็นทุกงวดนี่ผู้ใดตัด91ออกนี่แปลว่าดวงไม่มีเลยนะเนี่ย นะครับชอบที่สุดของอาจารย์เลย ฮะ มาสุดแล้วเด้อ มาไปรีอยู่หุ่นล่ะผมเอาไปรีแล้วอันล่ะตัวไหนผมมากเอาแต่ถามว่าอันว่าอันแน่นอน แต่ว่ามันเปิดปุ๊บเขาจิ้มปั๊บเลย เอาเมืองมาทันบ่
สวยมานะครับ เลขอาจารย์ ยกนิ้วเมื่อกี้ครับไปดูทันบ้างครับ
กะเลขผมบอกไปก่อน มันออกแล้วมันออกอยู่ได้จากงวด46ผมได้บ่ งวด16กันยาผมให้46กับ12งวดนั้นบนล่างแล้วงวด มาอีกเว้นมางวดน่ะผมไป46ตัวเก่ามันก็ออกอีกเอง เมื่อนี้อาจจะออก97 79จริงได้แต่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ผู้ใดรูดได้รูดผู้ใดวิ่งได้วิ่งมัก70ก็ซื้อได้เพราะได้ว่ากัน70ถามว่ามักบ่มักคือกันครับเพราะว่าผมแค่ผมน้ำ70ตั้งแต่งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่ยอมมานะถ้ามันเฮ็ดเสร็จนะครับเนี่ยเพราะแม่นใบเด้ แค่70มาโดนนะครับก็ เดี๋ยวธูปปู่ก็เดี๋ยวผมจะแก้บนก่อนเดี๋ยวผมจะร้อยจุดของผมเงียบๆคือเราแต่ผมกับจิมาสี่มือเกเรเกเรให้ดอกก็ย้ำอีกครั้งนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะถ้าเราเต็มใจเล่นก็อยู่ที่เรานะครับไม่มีอาจารย์ไม่สามารถสร้างหนี้ให้ทุกคนได้ทุกคนซื้อกันเองนะหลายคนมาเป็นย้อนอาจารย์น็อตไม่ได้เป็นย้อนอาจารย์น็อตเด้อเพราะอาจารย์น็อตไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับเขาซื้อกันเองนะครับเด้อ กะ คิดว่างวดนี้กะมาคือเก่าครับคิดว่า พอปูคัดคนแล้ว นะครับแต่งวดเมื่อกี้คัดโคตร แล้วอันกระเจ้ามาเม่นผมว่าคัดไปคัดมาอาจจะเหลือผมคนเดียวนะ คัดคักหลายอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไหวปูนะครับเนาะ มีไผถามหยังบ่ โอ้ห้องแห้งแต่เนาะ เอาผู้ใดถือหลายเนี่ยอยู่นี่91เนี่ย
นี่แหละครับเดี๋ยวในเจ็ด มาแจกเจ็ดนี่แหละ
ครับถือกระดูกโอ้บูชาปูน้ำ เอาไปนี่ก้อนกันเลยครับ เพิ่นบูชาปูองค์ดำองค์จำลองนะครับเนาะตอนนี้เหลือแค่90องค์สุดท้ายนะครับเนาะ
ในที่โคน ปูนหวาน
อ่ะปูองค์ดำนะครับหมองที่อาจารย์รุ่นเลขที่เสือเข้าผู้ใดอยากได้เสือวัตถุมงคลก็อยู่ในห้องกระจกนะครับเด้อแล้วกะผู้ใดอยากขอพรสำเร็จก็แนะนำตรงผู้องค์ดำถ้าขอเกี่ยวกับโชคลาภบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปด้วยผู้ใดเว้าเล่าได้ให้เว้าเด้อครับเว้าอีสานไปเลยตั้งจิตตั้งใจเว้าในใจบ่ต้องให้หมู่ฟังนำนะครับปูเพิ่นก็จะเมตตาทุกอย่างอยู่ที่ดวงถ้าเป็นการงานเรื่องขายที่ขายหยังในถ้ำน้ำปูใหญ่เด้อน้ำเจ้าของสำนัก เจ็บคอมันยังดอก เพื่อ มึงมีเสียงไปเนี่ย
บ่
บักนี้ก็ว่ามีเสียงงวดก่อนที่ทุกผมลุกเต้นบักนี้เด้ตัวงู08ก็นั่นหัวก็ลุกขึ้นมันว่าออก90ในนางลงงวดนี้มันก็ว่าเก้าอยู่ใครยืนว่าตัวผมบอกเลยว่าตัวงวดนี้คือตีนนะสนอก มีไผถามยังบ่ครับ เดี๋ยวบัดนี้จะพาไหว้ครูก่อนแล้วก็จะเปิดคลิปเบิกเนตรให้แล้วกับ เบิกเนตรเขาเบิกเสียนเขายางวนออกไปแล้วก็มาตั้งแถวสองแถวผู้ใดจะทาย